หนีไม่ได้แล้วสิ
ทำไมซีจะทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าเราจะกลับมาเจอกันในสภาพแบบเนี้ย
ทำไมห่วงนะดิหรือนึกถึงอย่าห่วงดิเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
แล้วเป็นไงบ้างอะ
อืม ก็เหมือนเดิมแหละ
ไม่ค่อยดีดิ
อืม ถ้าไม่ได้รับงานนี้ก็คงไม่ได้เจอซีหรอก แล้วน้องเธออะเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆอะยังต้องพาน้องไปหาหมอตลอด ขอโทษนะ ที่ตอนนั้น ที่ตอนเราคบกัน ซีช่วยแบมไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแบมก็ช่วยซีไม่ได้เหมือนกันแหละ
ซีคิดถึงแบมนะ เรากลับมาคบกันดีปะ
เฮ้ย ไม่เอาหรอกจะบ้าเหรอ ภาพนี้อะนะ รับลูกค้าคนเดียวนี่ หึงกันตาย
เอางี้ ขอเวลา1 เดือน แล้วเงินของคนอื่นจะเป็นเงินของเรา แล้วถึงวันนั้นน่ะ เราค่อยกลับมาคบกัน ดีปะ
เธอจะหลอกควีนเหรอ
นี่เรียกว่าหลอกดี แค่บอกความจริงไม่หมดเอง เราจำเป็นต้องใช้เงิน ส่วนควีนเขาก็มีอำนาจในการจ่าย ก็แฟร์ปะ ก็ใช้ความน่ารักความน่าสงสารไง ซีเขาขี้สงสารจะตาย
ลายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะคะ
ตกลงเพราะแบมก็จะเอาเงินไปช่วยแม่เหมือนกันแหละ
ถ้าอย่างนั้น เป็นอันว่า ดิวนะคะ ว่าที่แฟน
อืม ดิว